สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานไพ่ทาโร่ โหราศาสตร์ แล้วก็ personal finance นะครับผมการลงทุนส่วนตัวของผม ต้องการปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 เช่นเดียวกันสำหรับตัวสร้อย rose quartz นะครับผมตอนนี้เสร็จแล้วนะ ตอนแรกคิดว่า จะเริ่มส่งได้ตอนเดือนเมษายนนะครับผมแต่ว่าคิดว่าน่าจะส่งออกจากอเมริกาเนี่ยประมาณวันที่ 15 นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีพอดีนะครับผม มีนาคมนี้นะครับผมสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาหรือต้องการทราบรายละเอียดก็แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะครับผมเส้นสร้อย rose quartz นะฮะ โอเค ต่อไปชาวราศีมรกตนะฮะ <laughs> กรกฎนะครับหมอครับหมอจะเล่นมุกอย่างนี้ไปอีกนานไหมฮะ <laughs> โอเค อ่ะกรกฎนะครับมา กรกฎ กรกฎนะฮะคุณได้ Four of Pentacles ในสถานการณ์นี้นะครับ Four of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ชาวราศีกรกฎในตอนนี้ Four of Pentacles คือ choices คือ redundant คือ habits คือเป็นนิสัยอะไรบางอย่าง หรือเป็นcircles อะไรบางอย่าง ที่ตัวคุณเอง ตกอยู่ใน ภวังค์นั้น ตกอยู่ใน routine ตกอยู่ในความสม่ำเสมอ ความมั่นคง ผมรู้สึกว่านั่นคือ ผมคิดว่านั่นคือโอกาสที่คุณเสียไปสำหรับชาวราศีกรกฎนะ Four of Pentacles เนี่ยมันหมายถึงตัวคุณเองไม่อยากจะเลือกอะไรสักอย่างถึงในอะไรสักอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าตัวคุณเองกลัวที่จะสูญเสียอะไรบางอย่างไป มันเป็นเหมือนกับในช่วงเวลานี้ตัวคุณเองควรจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่คุณเองกลับไม่ตัดสินใจ แล้วก็ผมคิดว่าการที่ไม่ตัดสินใจเนี้ยไม่ใช่ว่าตัวคุณเองไม่มีทางเลือก ตัวคุณเองอ่ะมีทางเลือก และมีทางเลือกค่อนข้างเยอะด้วย นี่คือหนึ่งในทางเลือก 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 คือคุณมีเส้นทางหรือมีทางเลือกค่อนข้างเยอะ แต่คุณเองกลับ รู้สึกไม่กล้าที่จะเลือกหรือกลัวที่จะสูญเสียนะครับผมในสถานการณ์นี้เนี่ย ชาวราศีกรกฎอาจจะต้องเชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณ เพราะว่า ด้วยพลังงานจักรวาลในเชิงของโหราศาสตร์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ มีดาวหลาย ๆ อย่างที่เขย่า ความเป็นตัวตนเขย่าความเป็นกิจวัตรความเป็นรูทีนของตัวคุณเอง ถ้าคุณไม่เปิดรับสิ่งใหม่หรือว่าไม่เลือกเนี่ยสุดท้ายผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะค่อย ๆ สูญสลายหายไปนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎครับในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเองควรที่จะ คิดแล้วเลือก ในสิ่งที่จำเป็นกับตัวคุณเองเท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับในส่วนของโหราศาสตร์ในสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่น่าสนใจมากๆเพราะว่ามันจะเป็นสัปดาห์ที่ ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างโดยที่คุณเองรู้สึกลึกๆว่ามันน่าจะใช่แต่มันยังไม่มีสถานการณ์หรือยังไม่มีหลักฐานยังไม่มี evidence อันไหนที่บอกว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันจะออกมาเป็นจริงนะครับคุณเองจะต้องเชื่อมั่นในความ รู้สึกของตัวคุณเองนะฮะถามว่าทำไมนะครับผมเพราะว่า ในวันที่10เนี่ย ดาวจันทร์นะครับผมดาวจันทร์เนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรดี New Moon นะฮะดาวจันทร์จะอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเขาเรียกว่า New Moon ในราศีอะไรครับในราศี New Moon in Pisces นะครับผมก็คือ ดาวจันทร์จะสถิตอยู่ในราศีมีนซึ่งดาวจันทร์ที่จะสถิตอยู่ในราศีมีนเนี่ย New Moon หมายถึงสิ่งที่ตัวคุณเองต้องเริ่มต้นอะไรบางอย่างสิ่งที่อยู่ในเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความรู้สึกเป็นดาวแห่ง intuition หรือว่าสัญชาตญาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมันจะยังไม่มีหลักฐานใดๆว่าสิ่งที่คุณเองตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณเองจะทำเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะแต่ว่าให้คุณ trust ให้คุณเชื่อนะครับผมคือถ้าหมอปองบอกว่าดาวจันทร์อย่างเดียวเนี่ยหมอปองก็อาจจะไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูดาวแวดล้อมที่แน่ๆมีดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีมีนนะครับผมอันที่2นะดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีมีนนะฮะแล้วก็ดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนเนี่ยผมรู้สึกว่า ดาวเสาร์เนี่ยเขาตั้งคำถามตัวคุณเองตั้งคำถามกับตัวคุณว่าไอ้สิ่งที่คุณเองคาดหวังไว้สิ่งที่คุณเองตั้งเป้าไว้เนี่ยแล้วจะอะไรแล้วจะทำให้มันสำเร็จได้อย่างไรเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งขั้นตอนเป็นดาวแห่งระเบียบการเป็นดาวแห่งสเต็ป นะหรือกระบวนการเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคำถามลึกๆข้างในจิตใจของตัวคุณว่าไอ้สิ่งที่คุณเองพยายามที่จะทำให้มันสำเร็จอะแล้ว เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้คุณเองจะเดินไปอย่างไรคุณจะทำอย่างไรให้มันสำเร็จหรือผมรู้สึกว่ามันจะมี วิธีการสำหรับใครที่พยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้สำเร็จเนี่ยมานานแล้วนะ แต่มันยังไม่ได้สักทีหรือว่ามันยังไม่สำเร็จสักทีเนี่ยมันจะมี เขาเรียกอะไรดีมันจะมีสัญญาณหรือมันจะมีสิ่งบอกเหตุลางบอกเหตุหรืออะไรบางอย่างที่ไกด์ให้คุณหรือแนะนำให้คุณเดินไปในทางนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวดาวเสาร์เนี่ยผมมองว่ามันเป็นวิธีการนะคุณเองอาจจะมองสิ่งว่าอ๋อโอเคฉันอยากจะไปทำงานต่างประเทศแต่คุณเองเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงในช่วงเวลาสัปดาห์ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณเองจะได้รับเหมือนกับเส้นทางแนวทางนะครับผมแต่ว่าคุณเองอาจจะต้อง เชื่อมั่น ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างขัดแย้งกันเพราะว่ามันดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้หรือมันดูเหมือนว่ามันจะไกลจากสิ่งที่คุณเองเป็นอยู่ในปัจจุบันแต่ว่าอย่างที่บอกว่า คือ เวลาเราพูดถึงราศีมีนหรือ Pisces เนี่ยมันหมายถึง dreamy มันหมายถึง vision mission ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ มันเป็น สถานการณ์ที่ตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยได้สัมผัสนักในช่วงหนึ่งหรือว่ามันเหมือนกับเขาเรียกอะไรดีมันเหมือนแบบเป้าหมายสูงสุดในสถานการณ์ของคุณเป้าหมายสูงสุดในชีวิตมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่การงานของคุณมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณว่าตัวคุณเองเนี่ย คือ คุณอยากจะเดินหน้ากับเขาแต่คุณไม่รู้จะทำยังไงคุณอยากจะตัดสินใจไปกับเขาแต่คุณไม่มั่นใจในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณพลังงานของคุณมันเข้ากันเข้า energy กับของเขาได้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรดีมันเหมือนกับจะมี แม่ มีแม่กุญแจมีลูกกุญแจแล้วไขแล้ว ถ้าตัวแม่กุญแจกับลูกกุญแจเป็นคู่ของมันเนี่ย มันเป็นคู่ของกันมันก็จะไขแล้วมันก็จะ ปลดล็อกออกมานะครับผมพอปลดล็อกออกมาเนี่ยมันเหมือนผมรู้สึกว่าในภาพของผมที่ผมเห็นนะมันเหมือนเป็น หีบเป็นกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่ถูกล็อกกุญแจไว้ที่ถูก เก็บไว้ที่ถูกรักษาไว้นะผมรู้สึกว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องใช้ ตัว กุญแจที่เกิดขึ้นจากตัวคุณแล้วปลดล็อกไอ้ตัวศักยภาพนั้นปลดล็อกโอกาสนั้นออกมานะครับผมนอกจากนั้นยังไม่ใช่แค่ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์นะฮะและดาวเสาร์ที่อยู่สถิตอยู่ในราศีมีนยังมีดาวเนปจูนนะ <laughs> พอพูดถึงเนปจูนนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรดีผมรู้สึกว่าเนปจูนเนี่ยเป็นดาวที่ บ่งชี้สิ่งที่ไม่ได้อยู่ใน physical realm ของเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเป็นสิ่งที่เราพบเห็นอยู่ได้ทุกๆวันทั่วๆไปไม่ใช่ mundane เป็นลักษณะที่ คุณเองมอง ไปในอนาคต คุณเองมองไปในเขาเรียกอะไรดี ไปในภาพวาดฝันของคุณน่ะคราวนี้มันก็เป็นลักษณะที่พอ เนปจูนกับดาวเสาร์เนี่ยมาอยู่ร่วมกันคนหนึ่งพูดถึงเรื่องของจินตนาการและอีกคนหนึ่งพูดว่าแล้วจะทำยังไงแล้วจะทำยังไงไอ้สองถ้าพูดถึงดาวเสาร์กับ Saturn แล้วก็เนปจูนเนี่ยเป็นคนหรือเป็นเพื่อนเรานะครับก็จะเหมือนกับอีกคนนึงเนี่ยพูดฝ่ายความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ของตัวเองนะครับผมและอีกคนนึงบอกว่า แล้วจะทำยังไงแล้วจะทำไงให้มันเกิดขึ้นแล้วจะทำไงให้มันเกิดขึ้นไอ้สองสิ่งนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณจูนกันติดไอ้สองคนนี้ถ้าเกิดดาวเสาร์กับดาวเนปจูนเนี่ยมันคุยกันติดหรือว่าคุณเองสามารถ trigger หรือคุณสามารถ เขาเรียกอะไรดีนั่งสมาธิเพ่งจิตภาวนาเนี่ย moment เนี้ยเป็น moment ที่ถือว่าใหญ่มากๆสำหรับตัวคุณเพราะว่าคุณเองจะปลดล็อก ศักยภาพที่มันไม่ค่อยได้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณน่ะผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องของศักยภาพเรื่องของการงานของคุณศักยภาพเรื่องของคู่ของคุณความสัมพันธ์ของคุณคือเหมือนกับเข้าไปสู่ใน อีกห้องหนึ่งอีกบันไดอีกขั้นหนึ่งใน ผมมองเห็นมันเหมือนกับเป็น โถงเป็นฮอลล์ใหญ่ๆในโรงแรมผมไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเหมือนกับ แค่ประตูเข้าไปแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนฮอลล์ใหญ่ๆผมเห็นภาพมันเหมือนฮอลล์ใหญ่ๆเวลาคุณเข้าไปงานแต่งงานของใครก็แล้วแต่ <laughs> ของเพื่อนหรือว่าของตัวคุณเองก็แล้วแต่นึกถึงฮอลล์ใหญ่ๆหรือว่าแต่ว่าผมมองว่ามันเหมือนแบบเป็น Asian Hall มันเป็นเหมือนกับ โถงใหญ่ๆในอียิปต์โบราณเนี่ยอันนี้คือภาพที่ผมเห็นเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่แปลกไปจากสิ่งที่คุณพบเจอแล้วก็มันเป็นโอกาสครั้งใหญ่มากๆผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเองจะสัมผัสพลังงานนี้คุณเองจะต้องเปิดตัวเข้าไปใน สังคม community หรือว่า บุคคลที่ไม่ได้อยู่ใน เห็นหน้าเห็นตาในปัจจุบันน่ะผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับคุณเองไปกินเลี้ยงคุณเองไป งานอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีคนอยู่แล้วคุณเองไม่ได้รู้จักเขาสักเท่าไหร่แต่คุณเชื่อมั่นว่าคุณเองเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้หรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ในชั่วชีวิตนี้ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับผมถามว่ามันถึงขนาดนั้นเลยเหรอคือเนปจูนเนี่ยเป็นดาว เคราะห์วงนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเนปจูนจะสถิตอยู่ในราศีหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานมาก80เขาเรียกอะไร7 12 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่านานถึงจะไม่นานเท่ากับพลูโตแต่ก็นานใกล้เคียงกันก็คือเนปจูนเนี่ยจะโคจรใช้เวลาทั้งหมด84 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสถิตอยู่ใน ราศีสีหนึ่งเนี่ยประมาณ 7 ปีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะฮะซึ่งพลูโตเนี่ยจะสถิตอยู่ในราศีหนึ่งประมาณ20 ปีเลยนะครับผมซึ่งก็เป็นอะไรที่นานยิ่งกว่านะฮะคราวนี้ สิ่งที่ผมมองว่าเป็นส่วนสำคัญสำหรับ ดาวในช่วงนี้เนี่ยนอกจากราศีมีนนะเราพูดถึงราศีมีนไปเรียบร้อยแล้ว มันมี ราศีเมษ ดาวราศีเมษที่สถิตอยู่ในช่วงนี้ก็คือมีดาวพุธนะครับผมแล้วก็มีไครอนคือดาวพุธกับไครอนนี่เป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างชัดเจนจากจักรวาลหลายๆคนนะฮะที่ติดตามเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใครสามารถสื่อได้ถึง คือเขาเรียกอะไร sensitive กับพลังงานจักรวาลเนี่ยคุณเองจะสื่อได้ถึงความต้องการอย่างแรงกล้าในจิตใจของคุณในช่วงเวลาในสัปดาห์นี้ว่าคุณเองอยากจะทำอะไรที่มันแตกต่างออกไปคุณไม่มั่นใจว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมแต่คุณเองก็ยังอยากจะทำอยู่ดีในลักษณะนั้นนะครับผม แล้วด้วยความที่ไครอนเนี่ยไครอนอ่ะมันเป็นสัญลักษณ์มันเหมือนเป็นกุญแจใช่ไหม ซึ่งไอ้กุญแจเนี้ยก็คือกุญแจที่ผมบอกว่ามันจะเป็นการ trial and error การทดลองการทำอะไรบางอย่างที่ตัวคุณเองอ่ะไม่ได้เคยทำมาแล้วก็ เป็นการทดลองที่ถ้าสมมุติว่าประสบความสำเร็จเนี่ยคุณจะปลดล็อกหรือคุณจะเข้าถึงศักยภาพ ที่สำคัญมากๆที่จะเปลี่ยนแปลง ชีวิตของคุณนะครับผมอีกส่วนหนึ่งที่จะพูด ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับผมก็คือ ดาว อังคารกับดาวศุกร์นะฮะอยู่ในราศี กุมภ์ดาวอังคาร กับดาวศุกร์เนี่ยเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะลิ้นกับฟันนะฮะ <laughs> คือสำหรับใครที่ มีแฟนนะฮะหรือสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย พลังงานนี้จะค่อนข้างที่จะสื่อสารกับคุณอย่างชัดเจนเลยเวลา สองพลังงานนี้สถิตอยู่ในราศีกุมเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ ผมรู้สึกว่าจะมีการพูดคุยจะมีการตกลงนะครับซึ่งบางส่วนของพวกคุณเนี่ยถ้าเกิด ต่างฝ่ายต่างเอาแต่ มุมมองของตัวเองนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวอังคารที่เป็นพลังงานที่เหมือนกับเฮ้ยฉันแอคฉันต้องทำฉันต้องลงมือส่วนดาวศุกร์เนี่ยเป็นลักษณะที่ฉัน รู้สึกอย่างนี้ฉันอยากได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำกับความรู้สึกเนี่ยอยู่ในตัวคนเดียวกันเนี่ยอาจจะแยกกันนะฮะบางทีมันอาจจะเจอสถานการณ์ที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าอยากจะทำอย่างหนึ่งหรือใจจริงๆแล้วใจอยากจะทำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นสถานการณ์นี้สำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยผมแนะนำโดยในสภาวะที่ดาวอังคารกับดาวศุกร์อยู่ใกล้กันเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการ ฟังความทุกๆข้างนะครับผมอย่าเพิ่ง เขาเรียกอะไรอย่าเพิ่งปักใจอย่าเพิ่งตัดสินใจโดยความรู้สึก ของตัวคุณฝ่ายเดียวหรือความรู้สึกของ partner ของคุณเป็นฝ่ายเดียวนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะสร้างปัญหาได้เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่ง battle เป็นดาวแห่งการสู้รบความขัดแย้งนะฮะพอมาอยู่ด้วยกันใกล้ๆกันกับดาวศุกร์เนี่ยก็อาจจะสร้างความขัดแย้งที่เกิดขึ้นใน ความสัมพันธ์ได้นะครับผมอีกอันนึงที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้เนี่ยนะฮะเพราะเขาอยู่นานแล้วพูดถึงเขาบ่อยมากก็คืออะไรครับคือดาวพลูโตนั่นเองดาวพลูโตในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่ามันจะ square กับดาวโทษทีกับไครอนนะฮะในราศีเมษเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า พลูโตเนี่ยเป็นพลังงานที่มันคุณจะรู้สึกว่าไอความพยายามของคุณเนี่ยมันจะต้องเขาเรียกอะไร push to the limit คือไปให้ถึงที่สุด นะฮะคุณเองถึงจะประสบความสำเร็จมันเหมือนกับ มีคนเอา ตัวแม่กุญแจเอาแม่กุญแจที่ผมบอกนะเอาไปซ่อนเอาไปแอบไว้คือปกติหากุญแจที่จะไขแม่กุญแจอันนี้ให้เจอเนี่ยยากอยู่แล้วนะครับผมแล้วมันมีคนเอาแม่กุญแจเนี่ยไปซ่อนก็คือพลูโตเนี่ยแหละเอาแม่กุญแจไปซ่อนคือพลูโตในความรู้สึกตรงนี้ของผมผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบ เมื่อมันอยู่ในราศีกุมเนี่ยมันเหมือนกับ as above so below เหมือนกับ ฟ้ากับดินเนี่ยเชื่อมต่อกันนะครับผมสวรรค์กับนรกเนี่ยเชื่อมต่อกันแล้วผมคิดว่า ตัวพลูโตแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะคิดย้อน contrarian นะครับผมถามว่าทำไมคือปกติเนี่ยเวลาเราคิดเนี่ยเรานึกถึงภาพของอะไรดีถ้าเราพูดถึงพลูโตเราอาจจะนึกถึง the death ใช่ไหม the death card ใช่ป่ะ ใน tarot card เนี่ยแต่ว่าพลูโตเนี่ยยังหมายถึงคือความคิดที่ตรงกันข้ามกันเช่น คิดว่าการเกิดเนี่ยปกติเป็นการเริ่มต้นใช่ไหมครับแต่ว่าพลูโตด้วยพลังงานของพลูโตเนี่ยจะกลับดำเป็นขาวก็คือ คิดว่าการตายเนี่ยเป็นการเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมคือถือว่ามันเป็นเขาเรียก as above so below as within so without นะครับผมถ้าใคร เคยอ่านบทความที่ผมเขียนไว้ในช่องเนี่ยนะฮะหรือว่าดูคลิปบางคลิปที่ผมพูดถึงเนี่ยคุณจะเข้าใจว่า as above so below ก็คือหมายถึง as above ก็คือสวรรค์นะครับ so below ก็คือ underworld หรือว่านรกนั่นเองนะครับผม as within so without เมื่อไหร่ที่คุณเอง เชื่อมต่อหรือ connect กับสภาพจิตใจของตัวคุณนะฮะ จักระต่างๆของตัวคุณเองกับพลังงานจักรวาลที่เขาสื่อมาปล่อยให้มันเป็นไปตามที่พลังงานจักรวาลไกด์มานะฮะเพราะว่าผมบอกเลยว่าเมื่อดาวต่างๆเนี่ยอยู่ในธาตุลมเมื่อดาวต่างๆที่อยู่ในธาตุน้ำเนี่ย ถือว่า powerful มากๆหรือว่าพลังงานค่อนข้างเข้มแข็งมากๆเราจะต้อง ใช้ประโยชน์ตรงนั้นให้ได้นะครับผมโอเคและนั่นคือพลังงานของโหราศาสตร์ของสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะผมรู้สึกว่ามันฉายภาพสิ่งที่คุณ คาดหวังวาดฝันไว้นะครับผมแล้วคุณเองจะต้องพยายามจนถึงจุดที่สิ้นสุดนะผมรู้สึกว่ามันจะสำเร็จในขณะที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วยอมแพ้รู้สึกว่าไม่เอาแล้วไม่เอาก็ได้ไม่ทำแบบนี้ก็ได้พอแล้วเหนื่อยแล้วอะไรลักษณะนั้นนั่นแหละตัว hidden นะฮะตัว ขุมสมบัติหรือว่าความลับที่คุณเองจะใช้ลูกกุญแจไขแม่กุญแจนั้นนะจะเปิดเผยแล้วผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือดาว พฤหัสที่สถิตอยู่ในราศี พฤษภในตอนนี้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จปกติเนี่ย เวลาเกิดสิ่งที่ท้าทายแบบนี้ไม่ว่าจะอยู่ใน ดาวยูเรนัสดาวเนปจูนหรือว่าพลูโตก็แล้วแต่ที่อยู่ในราศีมีนแล้วก็อยู่ในราศีกุมภ์ต่างๆเนี่ย มันมักจะสร้างความไม่แน่นอนแต่ผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้มันสร้างความไม่แน่นอนในเชิงบวกในเชิงที่ผลักดันให้ตัวคุณไปเป็น คุณในเวอร์ชันในรูปแบบตัวตนของคุณที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับผมโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ ล็อกอินสำหรับใครที่เชื่อมต่อเข้าถึงพลังงานนี้นะครับผมก็แต่อยากปรึกษาเพิ่มเติมหรือว่าอยาก unlock energy ของตัวคุณก็ติดต่อเข้ามาที่ ไลน์หมอปองได้นะครับ MORPONG 999 โอเค แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนของการลงทุน personal finance ของผมนะฮะ อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาปันผลใช่ไหมแล้วตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัว Bitcoin Cryptocurrency นะถ้าใครไม่รู้จักเนี่ย Bitcoin ทำราคาสูงสุดทะลุไฮเดิมนะฮะหรือสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก all time high นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองอาจจะเจอว่า อันที่หนึ่งเลย ตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยจะถูกดูดนะเพราะว่าอะไรพวกนี้เงินเนี่ยมันก็จะไหลไปอันที่หนึ่งเนี่ยสิ่งที่ผมคิดก็คือ เวลาบิตคอยใกล้หรือเข้าใกล้ตัว all time high ในสถานการณ์นี้ผมเชื่อว่ามันจะทะลุ all time high แน่นอนแต่ว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันจะดูดเงินจากตลาดอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นจะตกซึ่งมันสอดคล้องกับหลายๆส่วนก็คืออย่างตลาดหุ้นไทยเนี่ย หุ้นมันก็จะตกเพราะว่า เขาเรียกอะไรดีเงินมันถูกดูดนะมันเหมือนกับ ลูกโป่งอ่ะบีบตรงนี้โป่งตรงนู้นอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินจะถูก ดูดเข้าไปในตลาดคริปโตก็คืออย่างที่บอกว่าคริปโตเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่เป็น world class หรือว่าเป็นระดับโลกเพราะว่า มันลิงก์กันทั่วโลกมันไม่ได้เป็นราคาที่ขึ้นอยู่ณในประเทศใดประเทศหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ Bitcoin all time high เนี่ยผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่แล้วตามสถิตินะ ตลาดหุ้นจะลงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หาโอกาสที่จะเข้าช้อนซื้อนะลองมองดีๆว่าตัวคุณเอง position เรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นยังไงนะพร้อมกับผมรู้สึกว่ามันประจวบเหมาะกับหุ้นหลายๆตัว ในตลาดหุ้นเนี่ยมันปันผลใช่ไหมพอปันผลปุ๊บราคาส่วนใหญ่มันจริงๆแล้วปันผลเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่บอกตายตัวหรอกว่าราคาหุ้นน่ะมันจะขึ้นหรือมันจะลงหรือมันจะคงที่คือมันเป็นไปได้หมดแต่ว่าถ้าเกิดมันลงหลังจากปันผลแล้วผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะลงประมาณนะไม่ได้การันตีแต่มันจะประมาณ จำนวนเงินที่เขาปันผลเช่นสมมุติว่าหุ้นมัน1บาทแล้วมันปันผลมา10สตางค์ราคาหุ้นเนี่ยมันก็จะลงมาอยู่ที่ประมาณ 0.9 ถ้าพื้นฐานไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมันก็เหมือนกับตัวคุณเองปกติช้อนซื้อก่อนขึ้น ปันผลใช่ไหมก่อนขึ้น XD ใช่ไหมใช่แล้วถูกต้องครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหุ้นบางตัวอย่างเช่น หุ้นตัวหนึ่งที่ผมถืออยู่นะฮะสำหรับสมาชิก Platinum จะรู้อยู่แล้วว่าผมถือหุ้นตัวอะไรอยู่นะครับเพราะว่าผมจะแชร์ไว้ใน ชุมชนของช่องระดับสมาชิกของระดับ Platinum นะฮะ หุ้นตัวนี้ขนาดปันผลแล้วเนี่ยมันยังขึ้นต่อ <laughs> คืออย่างที่บอกว่าตัวปันผลเนี่ยไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าราคามันจะลงเสมอนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าพื้นฐานของหุ้นนั้นไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเนี่ยเวลามันปันผลแล้วพื้นฐานเท่าเดิมนะฮะมันก็จะลงหรือว่าถ้าเกิดหุ้นนั้นเนี่ยปรากฏว่าปันผลแต่ว่าราคามันอาจจะลงมากกว่าราคาที่ปันผลอีกด้วยซ้ำอย่างเช่นหุ้นราคา1บาทปันผล10สตางค์หรือจุดหนึ่งบางทีมันอาจจะลงไปถึงจุด85หรือ85สตางค์หรือลงไปที่80สตางค์ก็เป็นได้เพราะอะไรเพราะว่าพื้นฐานบางอย่างหรือว่ากำไรบางอย่างที่นักลงทุนรู้สึกเนี่ยมันอาจจะสะท้อนราคาที่ เป็นจริงอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับผมก็ในช่วงเวลานี้ถ้าผมจะบอกนะก็คือถ้าหุ้นพื้นฐานดีผมก็จะเก็บสะสมนะฮะสำหรับสมาชิกPlatinum ก็จะรู้แล้วว่าผมลงทุนในหุ้นตัวใดบ้างนะฮะผมเอาไปโพสต์ไว้นะสำหรับ สมาชิก Gold นะครับผมคุณดูคลิปก่อนใครสำหรับสมาชิก White Gold เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของ เรียนรู้เรื่องของพลังงานไพ่ทาโร่หรือว่าพลังงานของ โหราศาสตร์เนี่ยไปพร้อมๆกันนะฮะก็จะให้ความรู้เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าผมสอนไหมนะฮะผมสอนในสมาชิก Go White Gold นะครับ White Gold สมาชิก White Gold นะฮะจะได้เข้าถึงเนื้อหาที่ผมอธิบายเพิ่มเติมว่าอ๋อโอเค ดาวลักษณะนี้เป็นยังไงนะฮะเพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อนะครับผมแล้วสำหรับใครที่สนใจปรึกษาส่วนตัวก็แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะ ฝากไว้สำหรับสร้อย Rose Quartz นะครับผมมีแค่10เส้นเท่านั้นนะเพราะว่าผมไม่ใช่คนขายสร้อย <laughs> ผมเป็นนักโหราศาสตร์นะครับในตอนนี้นะแล้วก็เป็น วิศวกรนะครับ <laughs> โอเคอ่ะ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้